โอเคนะครับพบกับผมในรายการอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เราก็มาต่อกันเลยนะครับ คือว่าโทรศัพท์พ่อดังนะครับเลยต้องไปให้พ่อนะครับ แต่เผลอไปกดปิด เขาเรียกว่าปิดอะไรนะ ปิดโปรแกรมแคสนะครับเลยต้อง คือว่าผมไม่มีโปรแกรมตัดต่อนะครับ เลยต้อง ออกไปอย่างเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราภารกิจนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็แค่เดินไปหานั้นแล้วก็จบเลยนะครับ ก็ไม่ต้องมีอะไรมาก โอเครอ ตอนนี้เราเจอพวกเวียดนามนะครับ มัน เดินมาแล้ว ยิงกันแล้ว คอมผมช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าคอมผมกาก ประหยัดกระสุนไว้ ช้าหน่อยนะครับ หมดยังไป ยังเหลืออยู่ ขอขโมยของก่อน มันก็ช้ามากเลยคอมผม โอเคนะครับ ไปต่อกันเลย อันนี้ก็เราเห็นกับระเบิดนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเราไปกู้แล้วก่อน ภารกิจนี้ก็เป็นภารกิจที่ยากพอสมควร ผมเล่นแล้วผมเล่นไม่ค่อยผ่านเลยก็ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ คอมผมก็ช้าด้วย โอเค เพื่อนเราก็กู้ระเบิดไปอย่างเรียบร้อยแล้ว ไปตามแผนที่เลยนะครับ ถ้าใครดูแผนที่ไม่เป็นเนี่ยก็ ไปฝึกดูมานะครับ โอ้ เราเจอพวกเวียดนาม หมดยัง หมดแล้ว ผมยิงคนเดียวเลยเหรอเนี่ย โอเคครับ ไม่มีกระสุนปืนเลย อันนี้ก็เราก็มาเจอกับระเบิดนะครับ วิธีแก้กด spacebar แล้วมันจะหายไปเลย เดินต่อกันไปเลย นกมา นั่นไงว่าแล้ว ตะแคง หมดยัง หมดแล้วเพื่อเรายิง เดี๋ยวขอ ขโมยของก่อน โอเคนะครับ ก็ได้แค่กระสุนรีโหลด ไปต่อกันเลยนะครับ โอ้โห โอเค ได้กระสุนปืน เดินต่อไปเลยนะครับ ช้าหน่อยนะครับ อาจจะดูเวียนหัวไปสัก โอเคนะครับ ระวังไว้ หมดยัง โอเคหมดแล้ว เอาของก่อนนะ เอาเจอค่ายเลย ขอเอาของก่อนดิ โอเคครับโบกเลย โบกเลย มากันแล้ว โบ ต้องมีอะไรแน่ๆพวกระเบิดไปแล้ว ประหยัดกระสุนไว้นะครับ ได้เวลาโดนะครับ เอ้าทำไมออกไม่ได้เอาผิดทาง โดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดโดโดดีโดดีโด หมดแล้วไปต่อกันเลย ทางนี้ทางนี้ ดูจากแผนที่นะครับ เซฟแล้ว หมอบเร็ว ยิงหัวแล้วเดี๋ยวก็เรียบร้อย โหลดก่อน มันบุกมาแล้ว อยากได้ปืนอย่างเพื่อนมากเลยนะครับทำไมเราถึงได้กับปืนกากาก กด F Q โอ้ยเจ็บ ไปเป็นจังหวะ วิ่งหมอบแล้ว หมอบสิ ดูก่อน ได้อะไร หมอบก่อน โอเคนะครับไปเป็นจังหวะ ตรงนี้มันต้อง ระวังโดนยิง โอ้ยหมอบ เฟซบาไปแล้ว ระวัง พี่เบิ้มกำลังจะมา500 นัดเลย รอนะครับ ไปแล้ว อย่างแรง โอ้ my god โอ้คนปิ้วเลยโอ้เราโดนสเก็ตระเบิด หนีกันเถอะโอ้โหโดนสเก็ตระเบิด หาเลือดก่อนผมจะหิ้ว โอเคนะครับ ไม่เจอคนเลย โอ้ยช้า กล่องพยาบาลขอบคุณครับ โอเค คุยกันไปนะครับ มันจะคุยเรื่องว่าโอ้โหบุรีอยู่บนหัวมันบุกมาแล้วมันบุกมาแล้วมันบุกมาแล้วโอ้โหเจ็บ โอ้ยเจ็บ เจ็บ รีโหลดนานมากเลยครับ โอ้โดนระดมยิง เอา reload ก่อน ผม reload ก่อน reload เอาเพิ่งมา reload ตอนนี้เวรกรรม มองไม่เห็นเป้าแล้วแต่โอ้ my god พระเจ้าช่วย ระเบิดแรงมากเลย ตายแล้ว โอ้ ภารกิจแรกภารกิจที่2ก็จบไปอย่างเรียบร้อยนะครับ ใครที่อยากโหลดนะครับ ก็โหลดได้เลย ขอบคุณครับ